承太郎。
ディオ。
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう。では十分近づくがよい。何？
PJY Gamer เสนอตอนเกมนี้ผมอยากเล่นปลาไหลมากๆแต่ทีมตรงข้ามดันหยิบไปก่อนเมนูผัดเผ็ดปลาไหลจึงถือกำเนิดให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง อุ้ยเอเดนดอร์ไม่เอาเอเดนดอร์ไม่เอา อุ้ยโอ้โหจบแล้ว เฮ้ยอยากเล่นปลาไหลอะ แต่มันไม่ชอบเอเลนดอร์คิวกอสอะอยากเล่นปลาไหลใจจะขาด
A few moments later. A few moments later.
<laughs> ให้ดู stream มึงวะเนี่ย
ทำไมวะ
มึงเอาปลาไหลไปแล้ว
โดนแย่งเล่นจนได้
เฮ้ย มาเปล่ามาเปล่าอยากเล่นเปล่า
ไม่ไปขี้เกียจ
ได้
กูมาฆ่าปลาไหล
承太郎。
ディオ。
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう。では十分近づくがよい。何？
มึงฆ่าปลาไหลได้ด้วยจริงเหรอเนี่ย
เออ เฮ้ย
ปลาไหลแดงเกิน
อ้าว
กดสปินไปแล้ว
นี่มึงกดสปินเพื่อบัฟแดงเลย
บับบูมันก็จะเกิด
ไม่ต้องเกิดปลาไหลเกมนี้ จะเข้าป่ามึงทั้งวัน
บับบูมันเกิด
ทั้งวันทั้งคืน เฮ้ย หลายวิอยู่ว่ะ
อยู่ดีนี่มันถอยไปแล้ว
6 วิว่ะ6วิว่ะ4วิว่ะ3ว่ะ2ว่ะ1ว่ะ0
รอดแล้ว
ปลาไหล เอานี่ก่อนก็ได้เฮ้ยโธ่
ถอยมาเลยอ่ะ
มันพลิ้วจังวะ
อะไร
เฮ้ย มันมีแต่ตัวพิ้วๆไว้เฮ้ยทีมนู้นโอ้โห ปลาไหลกำลังงงว่าคีป่ากูหายไปหมด <laughs> คีป่าฝั่งซ้ายอ่ะ หายหมดอ่ะ หายจ้อยอ่ะ มันอยู่ในท้องของฉันยังไงล่ะเจ้าปลาไหล
ปลาไหลเดินแล้วเนี่ยปลาไหลอย่างจนน่ะ
<laughs> แบบแดงมันเกิดอีกทีกี่วีว่าลืมอ่ะ
แป๊บเดียว
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วคลิปเล็กขึ้นแล้ว เอาแล้ว ปฏิบัติการล่าปลาไหลอ๋อเออ
มึงแย่งเล่นเหรอไม่ต้องเกิด
ยังเล่นใช่ไหม
บับบูบับบูอีกแป๊บนึง
เฮ้ย อย่าไปดิ
ปลาไหลมันเอากูปลาไหลมันเอากู
ไหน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  ปลาไหล ปลาไหลตายซะ
ไม่เอือ
พี่ครับเล่นตัวใหม่ให้ดูหน่อยสิครับ
มานี่ให้หมด
บอส บอส
เอานี่ให้หมดมานี่ให้หมด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิโป้ต้องมาช่วยเพื่อนแล้วลิโป้อยู่ไหนลิโป้มาเร็ว เฮ้ยโอ้โหลิโป้ ไม่มาช่วยเพื่อนเลยอ่ะ จะเมกาซะหน่อย วิลิโป้หายไปเลยอ่ะลิโป้งอนเพื่อนปะเนี่ย ปลาไหลบับเลสจะเกิดปลาไหล เอ้าปลาไหลหายไปไหนวะ
มันเห็นมึงอ่ะเห็นนะ
เฮ้ยกูอยู่นอกวงนะ
เอาเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรทำท่าโจมตีแบบนั้นนี่ไง
รอเธอมาตั้งนาน
<laughs>
ไม่ต้องเล่น บับบูบับบู
ไม่ต้องเล่น
เห็นไหมบับบู
เปิดวิชั่นแป๊บ คลิปอย่าเพิ่งตายหมดคลิปโอ้โหจบแล้ว
Let's make this quick.
เฮ้ยเอา มันเห็นเราแล้วว่ะ อะไรอะบับบูเปล่า
ไปไหนวะ
อยู่หลังป้อมแล้ว หมาเกิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะวาร์ปทัน จงตายแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เจ้าปลาไหล ปับ เฮ้ยปลาไหลโผล่บนเหรอ
มีความแดง
ด้วงติด GPS มาแล้ว ด้วงติด GPS ไอ้ฟาสมาแล้ว
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
ใครเป็นใครไม่รู้อ่ะกูฟาดหมดเฮ้ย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 ใจเย็นโอ้ มาดิมาดิ มาดิกมาดิ
อะไร 06
ฮะ ปลาไหลเท่าไหร่ละ
อะไร โอ้ดิ
06แล้วเหรอ เงินเยอะจัดอ่ะสูงสุดในทีมเลยปลาไหล
เออ สูงสุดเลย
เล่นแต่ปลาไหลคนเดียว ไม่ได้นะปลาไหลก่อนที่จะหยิบฮีโร่ตัวอะไรอ่ะต้องถามฝั่งตรงข้ามก่อนนะ ต้องแบบ ต้องทักแชทไปถามฝั่งตรงข้ามก่อนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยากเล่นปลาไหลหรือเปล่าแล้วเผื่อเราไปแย่งเขาอะไรเงี้ย ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยคุณมาแย่งปลาไหลผมอ่ะ ผมก็จ้องเอาแต่คุณคนเดียวเลยเนี่ย ปลาไหลเกิดแล้วนี่ว่าปลาไหลอยู่ไหนอะ
นี่
ปลาไหลมาแล้วปลาไหลอยู่กับเพื่อน
บับบู
เฮ้ยไม่เอาตัวอื่นไม่เอา ตัวอื่นไม่เอาไปดีกว่า ปลาไหลมันเริ่มรู้ตัวแล้วว่ะมันอยู่ใกล้ๆเพื่อนแล้วว่ะ
อย่าแกงน้องไหล
เออ มันจะ stick together แล้วอะ
<laughs> อย่าแกล้งน้องไหล เฮ้ยไหลไอ้ไหลได้ฟาร์ม ไอ้ไหลได้ฟาร์มเฮ้ยโห โอ้โห มือมันไว
ไม่รู้ทัน
ตาหน้าขอเดอะแฟสป่าหน่อยครับ
มันรู้เยอะจริงๆไอ้ไหลคนนี้ เฮ้ยลอริออนจะใส่ ไอ้ไหลมาช่วยเพื่อนเร็วไอ้ไหล ไอ้ไหลไอ้ไหล
ตัวแตกเลย
ฮะ
คือแบบมึงกระทืบทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวแบบ
ไอ้ไหลเท่าไหร่ละไอ้ไหล 07เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวปะวะด้วง
ศูนย์
พี่ด้วง เฮ้ยพี่ด้วง พี่ด้วงก็เจ็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโซโล่คองเนี่ย ปล่อยไหนดีมังกร
เดี๋ยวทางนะ
เฮ้ยอย่าฆ่าพี่ไหลรอผม ถ้าฆ่าพี่ไหลต้องมีผมอยู่ใน assist เท่านั้น อุ้ยไฟสูง <coughs> อยากได้เฟนริวทูธว่ะกูได้ยังวะยังวะ ขาดอีก400
เดี๋ยว
พี่ไหลแกเดินเกมอีกแล้ว
อยู่ข้างบนไหลอยู่ข้างบน
อ๋อกูจะโดนกระทืบไหม โอ้ โอ้โอ้โอ้ พี่ไหล08พี่ไหล 08สวัสดีครับไปแล้วครับผมมาสวัสดีครับผมไม่ทำร้ายคนอื่นฮะผมไม่ทำร้ายใครฮะ
ไม่มีเงิน
ยกเว้นอยู่ใกล้ปลาไหลนะครับคุณจะได้รับลูกหลง เบาได้เบาครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
คุณแย่งตัวผมปลาไหล คุณแย่งตัวผมคุณรู้ตัวหรือยัง คุณรู้ตัวหรือยังเกิดหรือยังคุณเกิดหรือยังคุณไหลคุณไหลคุณไหลเกิดยัง คุณไหลเกิดยังครับคุณไหลเอื้อ
An enemy has been defeated.
ที่หลังคุณไหลต้องโทรมาถามก่อนนะครับว่าเกมนี้ผมจะเล่นหรือเปล่านะคุณไหลนะ เอ้าอ้าว ตายแบบ เฮ้ยโห ไม่มีดาวน์โหลดเอฟเฟกต์โอ้โหมัน MVP แบบนี้ไม่ได้นะมันต้องแบบ ด้วงมันต้องบินแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็กระโดดตะครุบหนึ่งทีอ่ะเฮ้ยมึงรู้หรือเปล่าว่าเราชนกับใครนิกอาดูอินเม็ดส้ม